สำหรับยางรถยนต์เก่าแล้วนะครับถ้าเกิดมันแตกมันรั่วแล้วเนี่ยการนำไปใช้งานก็คือใช้ไม่ได้โดยปกติแล้วเราก็จะเห็นบ่อยๆว่าการนำยางรถยนต์เก่าไปใช้งานเนี่ยก็จะนำไปเป็นกระถางสำหรับปลูกผักมีทั้งแบบที่กลับหน้ายางหรือไม่กลับหน้ายางนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำทั้งสองรูปแบบเลยวิธีที่1นะครับเราจะทำแบบไม่กลับหน้ายางใช้อุ้งมือกดขอบยางลงไปแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดชิดขอบนี้นะครับเราปาดได้ร่องแล้วก็จะใช้เคียวแทงเข้าไปในร่องแล้วก็ค่อยปาดไปเรื่อยๆตามวงขอบที่เราเจาะตั้งแต่แรกหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะยกหน้ายางข้างหนึ่งออกส่วนที่ปาดออกเราจะนำไปเป็นฐานของตัวยางที่เราจะทำเป็นกระถางปลูกผักเราจะหงายขึ้นแล้วก็เราจะเอายางเส้นนี้ไปวางอีกทีนึงก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการปลูกผักได้เลยต่อไปเราจะทำแบบกลับหน้ายางให้ดูใช้อุ้งมือกดแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดให้ทะลุผ้าใบก่อนต่อไปเราก็จะใช้เคียวเลาะหน้ายางด้านนี้ออกซึ่งตัวนี้เราก็จะเก็บไว้ทำเป็นฐานต่อไปนะครับเราจะกลับยางขึ้นมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำเป็นลวดลายเราก็จะหาปากกา mark จุด 6-8 ตำแหน่งเราจะทำเป็นลายโค้งเข้าหากันแบบนี้นะครับเราจะตัดตามลายนี้ออกแบบได้เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราใช้คัตเตอร์กรีดเป็นรูพอที่เคียวจะเข้าได้ก่อนขั้นตอนต่อไปให้เราใช้เคียวลากตามรูปที่เราวาดเลยตัวนี้เราก็จะเอาออกขอบตัวนี้เราต้องปาดให้ชิดทุกขอบเราก็จะใช้ส้นเท้าเหยียบบริเวณขอบแล้วเราก็ค่อยไล่กลับขึ้นมาหลังจากที่เรากลับหน้ายางแล้วเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ประโยชน์ของการปลูกในยางรถยนต์ก็คือเราสามารถที่จะดูแลได้ง่ายควบคุมในเรื่องของอาหารแล้วก็พวกวัชพืชพวกแมลงศัตรูพืชได้ง่ายอายุการใช้งานของยางรถยนต์อยู่ได้ค่อนข้างที่จะนานนำไปปลูกผักได้หลายรอบใช้ปลูกกับพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดช่วยให้เราประหยัดในเรื่องของการซื้อกระถางปลูกหรือภาชนะในการปลูกผักแบบอื่นได้เทคนิคการเปลี่ยนยางรถยนต์เก่าให้เป็นกระถางปลูกผักเทคนิคนี้เราทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเปลี่ยนยางรถยนต์เก่าให้เป็นกระถางปลูกผักนะครับสำหรับยางรถยนต์เก่าแล้วนะครับถ้าเกิดมันแตกมันรั่วแล้วเนี่ยการนำไปใช้งานก็คือใช้ไม่ได้การย่อยสลายจะเกิดขึ้นได้ยากมากหรือถ้าเกิดเราไปเผาทำลายก็จะเกิดมลภาวะทางอากาศเป็นจำนวนมากโดยปกติแล้วเราก็จะเห็นบ่อยๆว่าการนำยางรถยนต์เก่าไปใช้งานเนี่ยก็จะเกิดจากการนำไปเป็นกระถางสำหรับปลูกผักปลูกต้นไม้ซึ่งมันมีเทคนิคในการทำที่ค่อนข้างหลากหลายมีทั้งแบบที่กลับหน้ายางหรือไม่กลับหน้ายางนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำทั้งสองรูปแบบเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือยางรถยนต์เก่านะครับอาจจะเป็นยางรั่วยางเก่ายางสึกหรอหรือจะเป็นยางแตกตัวนี้เราใช้เป็นยางรถเก๋งหรือยางรถกระบะก็ได้ไม่แนะนำให้ใช้เป็นยางรถบรรทุก6ล้อหรือ10ล้อเพราะว่าเวลากลับยางปาดยางเราต้องใช้เครื่องมือมาเพิ่มเติมตัวนี้เราสามารถที่จะทำได้ด้วยมือเปล่านอกจากนั้นแล้วก็จะมีคัตเตอร์เอาไว้กรีดทำร่องแล้วก็มีเคียวสำหรับวิธีที่1นะครับเราจะทำแบบไม่กลับหน้ายางเราใช้คัตเตอร์คมๆแล้วก็อย่าปล่อยให้ยาวจนเกินไปนะครับเพราะว่าคัตเตอร์อาจจะหักอาจจะเป็นอันตรายเราปล่อยประมาณ1เซนหรือ1เซนครึ่งก็พอแล้วก็ใช้อุ้งมือนะครับกดขอบยางลงไปแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดเวลาเรากรีดนะครับให้เรากรีดชิดขอบนี้นะครับตรงนี้จะไม่มีขอบลวดหรือเป็นเหล็กที่เขาเสริมเข้ามาเราปาดได้ร่องแล้วตัวนี้นะครับก็คือร่องจากนั้นเราก็จะใช้เคียวแทงเข้าไปในร่องแล้วก็ค่อยปาดไปเรื่อยๆซึ่งเราจะปาดตามวงขอบที่เราเจาะตั้งแต่แรกใช้นิ้วหัวแม่มือกดเข้าไปค่อยๆปาดไปตามร่องเลยนะครับตัวนี้จะทำได้ง่ายมากสำหรับอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับแนะนำเป็นเฉพาะคัตเตอร์ซึ่งมันอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าเป็นเคียวนะครับเราสามารถที่จะทำไปได้เลยแทบจะไม่ได้ใช้แรงเลย หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะยกหน้ายางข้างหนึ่งออกนี่นะครับลักษณะของยางที่เราปาดมาซึ่งแบบแรกเราจะไม่กลับนะครับส่วนที่ปาดออกเราจะนำไปเป็นฐานของตัวยางที่เราจะทำเป็นกระถางปลูกผักซึ่งวิธีการทำเป็นฐานนะครับเราจะหงายขึ้นแล้วก็เราจะเอายางเส้นนี้ไปวางอีกทีนึงเขาจะเสริมขึ้นมาทำให้เราใส่ดินได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการปลูกผักได้เลยเป็นวิธีที่เราไม่กลับหน้ายางนะครับ ต่อไปเราจะทำแบบกลับหน้ายางให้ดูนะครับขั้นตอนแรกก็จะเหมือนกันกับแบบไม่กลับหน้ายางเราจะปาดออกด้านหนึ่งก่อนเริ่มจากการใช้คัตเตอร์นำร่องให้เราดูขอบให้ชิดกับดอกยางใช้อุ้งมือกดแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดให้ทะลุผ้าใบก่อนเมื่อเรากรีดเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้เคียวเลาะหน้ายางด้านนี้ออกถ้าเกิดยางเรามีความหนาเราอาจจะต้องใช้แรงแล้วก็ใช้ความระวังเพิ่มมากขึ้นตัวนี้ยางค่อนข้างที่จะหนานะครับนี่นะครับหลังจากที่เราตัดไปแล้วเราก็จะยกหน้ายางด้านนี้ออกซึ่งตัวนี้เราก็จะเก็บไว้ทำเป็นฐานเช่นเดียวกันในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะกลับยางขึ้นมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำเป็นลวดลายโดยปกตินะครับยางเนี่ยมันจะมีตำแหน่งนะครับซึ่งในวิธีการกลับหน้ายางโดยไม่มีเครื่องมือนะครับเราจำเป็นจะต้องปาดขอบยางออกทั้งสองด้านเราก็จะหาปากกามาร์กจุดเขาจะแบ่งไว้ประมาณ 6-8 ตำแหน่งเราก็กะได้เลยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับ รอบแรกเราจะทำ mark เป็นจุดเพื่อให้เกิดลวดลายที่มันเท่ากันเราจะทำเป็นลวดลายอะไรเราก็สามารถที่จะวาดรูปได้เลยอย่างตัวนี้นะครับเราจะทำเป็นลายโค้งเข้าหากันแบบนี้นะครับเราจะตัดตามลายนี้ซึ่งเราสามารถที่จะออกแบบได้ตามที่เราชอบเลยรูปดาวรูปสามเหลี่ยมรูปอะไรก็ทำได้เมื่อเราออกแบบได้เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราใช้คัตเตอร์กรีดที่จุดเริ่มต้นก่อน ในการกรีดเราก็ใช้อุ้งมือกดเราจะกรีดตามเส้นนี้ ซึ่งตอนนี้ควรระมัดระวังการใช้คัตเตอร์เนี่ยถือว่าอันตรายเราไม่ควรที่จะปล่อยใบคัตเตอร์ให้ยาวจนเกินไปซึ่งตัวนี้เราจะทำเป็นรูพอที่เคียวจะเข้าได้ก่อนขั้นตอนต่อไปให้เราใช้เคียวเป็นตัวตัดในการกรีดนะครับตัวยางเนี่ยมันจะหนีบกับเคียวให้เราใช้มือด้านหนึ่งกดแล้วค่อยดึงเคียวไปเรื่อยๆก็คืออย่าให้เขาหนีบให้เราค่อยๆกรีดนะครับเพราะว่าเราจะกรีดเป็นรูปโค้งซึ่งตัวนี้เราก็จะเอาออกนะครับหลังจากที่เราปาดเสร็จแล้วซึ่งเราจะได้รูปในลักษณะแบบนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการกลับยางขอบตัวนี้เราต้องปาดให้ชิดนะครับทุกขอบมันจะได้กลับยางได้ง่ายขึ้นหลังจากที่เราปาดเสร็จนะครับเราก็จะใช้ส้นเท้าเหยียบบริเวณขอบแล้วเราค่อยกลับนะครับ ค่อยๆไล่กลับขึ้นมาในขั้นตอนสุดท้ายให้เราเหยียบแล้วก็ใช้มือผลักเข้าไปหลังจากที่เรากลับหน้ายางแล้วนะครับเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ลวดลายต่างๆจะเป็นตามที่เราตัดซึ่งมันสามารถที่จะเพิ่มความสวยงามให้กับการนำเอายางรถยนต์มาทำกระถางปลูกต้นไม้ได้ สำหรับวิธีการนำยางที่เราทำการปาดไปแล้วนะครับนำไปปลูกผักเราควรที่จะนำไปวางในตำแหน่งที่เราสะดวกในการทำงานก็คือถ้าเกิดเป็นผักบางชนิดนะครับเขาอาจจะชอบแสงแดดมากเราก็วางไว้กลางแจ้งส่วนผักบางชนิดก็อาจจะต้องอยู่ในที่ร่มรำไรตำแหน่งวางเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยสำหรับการปลูกผักในยางรถยนต์นะครับวิธีการเลือกดินที่เหมาะสมนะครับควรจะเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะสูงเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีขนาดจำกัดพื้นที่หาอาหารของผักต่างๆเนี่ยมันจะน้อยเราควรที่จะมีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะหรือควรที่จะเป็นดินปลูกที่ผ่านการหมักแล้วก็มีธาตุอาหารที่สูงพอสมควรสำหรับการนำไปปลูกผักนะครับอายุการใช้งานของยางรถยนต์อยู่ได้ค่อนข้างที่จะนานนำไปปลูกผักได้หลายรอบถ้าเกิดเราปลูกผักเก็บผลผลิตเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนดินปลูกแล้วก็ปลูกผักชนิดใหม่ได้นะครับ เราสามารถที่จะปลูกทั้งผักที่ทานใบพืชผักอายุสั้นต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกพริกพวกมะเขือพวกมะเขือเทศพวกนี้ก็ปลูกได้ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ปลูกกับพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดนะครับประโยชน์ของการปลูกในยางรถยนต์ก็คือเราสามารถที่จะดูแลได้ง่ายควบคุมในเรื่องของอาหารแล้วก็พวกวัชพืชพวกแมลงศัตรูพืชได้ง่ายนะครับและยังถือว่าเป็นการยกหน้าดินขึ้นมาใหม่บางพื้นที่นะครับอาจจะเป็นพื้นคอนกรีตพื้นปูนนะครับหรือบางพื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่ดินลูกรังดินดานพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ยางรถยนต์เข้าไปช่วยในเรื่องของการสร้างหน้าดินสำหรับการปลูกผักให้เหมาะสมนอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของโรคพืชพวกแมลงศัตรูพืชเชื้อราที่อยู่ในดินเชื้อโรคต่างๆนะครับเราสามารถที่จะดูแลได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่จำกัดแล้วก็เราสามารถที่จะควบคุมได้ง่ายช่วยให้เราประหยัดในเรื่องของการซื้อกระถางปลูกหรือภาชนะในการปลูกผักแบบอื่นได้นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่จะออกแบบแล้วก็ทำการตกแต่งจัดสวนให้มีลักษณะที่สวยงามได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านมียางรถยนต์เก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือท่านสามารถที่จะหาได้นะครับแนะนำให้เอามาทำเป็นกระถางสำหรับการปลูกผักสวนครัวเอาไว้รับประทานเองจะช่วยในเรื่องของการลดภาระการซื้อผักต่างๆนะครับแล้วก็เรายังสามารถที่จะปลูกผักและก็ทานเองได้ทำเป็นผักอินทรีย์ผักปลอดสารได้ง่ายนอกจากนั้นแล้วนะครับยางรถยนต์เนี่ยถ้าเกิดเรานำมาทำเป็นกระถางปลูกผักนะครับอายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับเราสามารถที่จะปลูกผักได้หลายรอบพื้นที่น้อยเราก็ปลูกได้สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการกลับหน้ายางหรือไม่กลับหน้ายางก็สามารถที่จะปลูกผักได้เช่นเดียวกันสำหรับเทคนิคการเปลี่ยนยางรถยนต์เก่าให้เป็นกระถางปลูกผักเทคนิคนี้เราทดลองแล้วได้ผลดีครับ